คลิปต่อไปนี้สามารถเบิ่งได้ทุกเพศทุกวัย เด็กน้อยเบิ่งได้ ผู้ใหญ่เบิ่งดี ผู้ใดที่กำลังนั่งเบิ่งอยู่ผู้เดียว ก็ฝากแชร์ให้คนอื่นเบิ่งนำด้วยนะจ๊ะ เก๋ไก๋ฟรีสไตล์ บายอีสานมาแล้วจ้า
กราบสวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ต้อนรับฮับต้อนเข้าสู่ช่อง
เก๋ไก๋ฟรีสไตล์ บายอีสาน
กลับมาพบพ้อกับนางจูนคือเก่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมื้อนี้นางจูนจะพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดกับข้าวเมนูกะเพราไก่จ้า
ว้าว
พร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยจ้า และวัตถุดิบที่เราจะใส่ในมื้อนี้ก็คือ ใบกะเพรา เนื้อไก่ พริกแห้ง พริกไทยสด แล้วก็กระเทียมจ้า ขั้นตอนแรกเราก็นำเนื้อไก่มาหั่นให้เป็นชิ้นๆ ก่อนนะจ้า หรือว่าถ้าผู้ใดมีไก่บดก็นำไปเฮ็ดผัดกะเพราได้เลยจ้า ขั้นตอนนี้นางจูนก็จะหั่นเนื้อไก่ให้เป็นชิ้นพอดีคำเนาะจ้า แต่ว่าก็อาจจะใช้เวลาแหน่จักหน่อย เดี๋ยวนางจูนก็ขอตัวไปหั่นเนื้อไก่ก่อน แล้วเราค่อยมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเนาะจ้า ระหว่างที่หั่นเนื้อไก่ นางจูนก็ขอฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ซอยกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นางจูนนำแหน่เด้อจ้าท่านผู้ชม เอาละจ้าท่านผู้ชม ตอนนี้เนื้อไก่ของนางจูนก็หั่นเสร็จแล้ว ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้จ้า หลังจากนั้นเราก็ไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเตรียมเครื่องผัดกันเนาะจ้า เราก็จะนำกระเทียม แล้วก็พริกแห้งมาตำให้พอหยาบจ้า แต่ว่าขั้นตอนนี้นางจูนก็จะตำกระเทียมก่อนเนาะจ้า เพราะว่าโครกมันอันน้อยเนาะจ้า ก็เลยตำทีละอย่างจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชม พอตำกระเทียมเสร็จแล้ว เราก็นำพริกแห้งลงไปตำต่อเลยจ้า
โอเค
ขั้นตอนนี้เราก็ตำกระเทียมกับพริกแห้งให้เข้ากันเนาะจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชม พอตำกระเทียมกับพริกแห้งเข้ากันดีแล้ว ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้จ้า หลังจากนั้นก็ไปเริ่มผัดกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะจ้า พอน้ำมันเริ่มร้อน ก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปผัดให้หอมจ้า
Okay.
เอาละจ้าท่านผู้ชม พอพริกกับกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว เราก็นำเนื้อไก่ที่เราหั่นไว้ลงไปผัดรวมกันเลยจ้า ขั้นตอนนี้เราก็ผัดเนื้อไก่ให้สุก แล้วเราค่อยมาปรุงรสกันนะจ้า แต่ว่าเนื้อไก่ของนางจูนก็อาจจะใช้เวลาผัดโดนแหน่จักหน่อยเนาะจ้า เพราะว่ามันชิ้นใหญ่เนาะจ้า มันบ่แม่นไก่บดเนาะ เดี๋ยวนางจูนก็ขอตัวไปผัดเนื้อไก่ให้สุกก่อนจักคราว แล้วเราค่อยมาปรุงรสพร้อมกันเนาะจ้า ระหว่างที่รอเนื้อไก่สุก นางจูนก็ขอฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ช่วยกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นางจูนนำแหน่เด้อจ้าท่านผู้ชม ขั้นตอนที่ผัดเนื้อไก่นี้ เราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้เนาะจ้า ถ้าหม้อมันแห้ง ก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยจ้า พอให้มีน้ำขลุกขลิกเนาะจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชม ตอนนี้เนื้อไก่ของนางจูนก็สุกได้ที่แล้วเนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็มาปรุงรสกันเลยจ้า ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้า แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวจ้า จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลจ้า แล้วก็ตามด้วยผงนัวนิดหน่อยจ้า จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันจ้า พอคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็ใส่เม็ดพริกไทยสดลงไปเพื่อเพิ่มความเผ็ดจ้า จากนั้นก็ตามด้วยใบกะเพราเพื่อเพิ่มความเผ็ดแล้วก็ความหอมจ้า จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชม ตอนนี้กะเพราไก่ของนางจูนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ้า จากนั้นเราก็ไปจัดใส่จานกินกันเลยจ้า เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งตอนที่ตักใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ว่าสิออกมาหน้าตาเป็นแบบใด สิน่ากินส่ำใดเนาะจ้า นี่ก็เป็นหน้าตากะเพราไก่ของนางจูนเนาะจ้า เฮ็ดง่ายๆ ท่านผู้ชมก็ลองไปเฮ็ดตามลองเบิ่งเนาะจ้า
ว้าว
เป็นกับแกล้มก็ได้ เป็นกับข้าวก็ดีเนาะจ้า คลิปนี้นางจูนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
โอเค.